สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ วันหยุดวันพักผ่อน พักผ่อนกันเพียงพอหรือยัง พรุ่งนี้วันแรงงานนะครับ แรงงานผู้ใช้แรงงานก็ได้หยุดพักผ่อนกันต่ออีก1วันนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ได้พักผ่อนกัน2วันติดเลยนะ จะได้เติมพลังสู้งานกันต่อพรุ่ง วันที่2ก็ วันที่2ก็วันที่มีเศรษฐีคนใหม่เกิดขึ้นนะครับ ก็ ซื้อติดไม้ติดมือกันไว้นะครับ
สวัสดี
เพื่อเป็น อะไรนะเขาเรียกว่า เพื่อเป็น ความหวังนะ ความหวัง ใบ2ใบติดไม้ติดมือไว้นะครับ เผื่อโชคดีได้เป็นเศรษฐีคนใหม่กันนะครับ จะได้ไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องเหนื่อยแล้วโอ้ ใครมี ตัวไหนเด็ดๆก็ แลกเปลี่ยนกันนะครับ เผื่อฝันดีเนาะจะได้มาแบ่งปันกันโอ้ แต่ไม่ให้หมกมุ่นนะครับอย่าหมกมุ่นเกินไปนะครับ ก็แค่ ให้ ซื้อติดไม้ติดมือไว้ ให้ เผื่อโชคดีเนาะได้รับ โชคก้อนโตรางวัลที่1ก็โอ้สบายกันทั้งบ้านทั้งครอบครัว ทั้งตระกูลเลยนะสบายแน่นอน ก็ เป็นกำลังใจให้ครับทุกคนคน ที่ยังไม่ได้โชคก็ สู้กันต่อไปความหวังเนาะ ความหวังของคนจน หรือบางทีคนรวยก็ยังหวังอยู่เลยนะรางวัลที่1เนี่ย ก็มีแต่คนหวังเนาะก็ขอให้สมหวังกันนะครับ แล้วก็ขอให้ผมสมหวังด้วย <laughs> อยากเหมือนกันครับอยาก ถูกรางวัลที่1ก็จะได้สบายกันเนาะ ความหวังของคนเรานะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะสั้นๆแต่ได้ใจความเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะเพื่อนช่วยเพื่อนเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ แบ่งปันกันเนาะ อันไหนสร้างรายได้ได้เนาะเราก็ช่วยกันนะครับ จะได้มีรายได้กันนะจะได้มีอิสระภาพทางการเงินกันนะครับ ยังไงคนที่ท้อแท้ก็อย่าท้อแท้ครับลงไปเรื่อยๆมีคลิปมีกิจวัตรประจำวันอะไรก็ลงไปครับ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะไม่ แฮปปี้กับเรามากก็ไม่เป็นไรเราก็ทำไปเถอะทำไปทุกวันทุกวัน เพื่อสักวันฝันของเราจะเป็นจริงนะครับสู้ๆนะครับทุกคนสวัสดีครับ